สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอ่อวันวันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนอะไรคะพี่ต๊อก
มกรา
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เราอยู่กันณวัดเขาจอมทอง อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็คือเรากลับจากวิ่ง ที่บุรีรัมย์นะคะ
บุญ
แล้วเราก็เลยมาแวะพัก ที่บ้านน้องแล้วก็แวะมาเที่ยวน้องเขาก็เลยพามาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเดินขึ้นเขาไปไหว้พระข้างบนภูเขากันนะคะ ที่วัดเขาจอมทอง ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาทำบุญได้นะคะ มีเป็นธรรมชาติเดินขึ้นเขาได้
อากาศเย็นสบายนะวันนี้
อ๋อใช่ใช่วันนี้อากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิเมื่อเช้าประมาณ สิบสี่ องศานะคะ ตอนนี้ก็คือเย็นอยู่ มีแดดแต่เย็นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินเดิน ขึ้นเขากัน อ๋อ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นี่ก็จะมีที่วางศิลาฤกษ์เจดีย์สีจอมทอง สองร้อย เมตร จุดชมวิวข้างบนนะคะ ข้างล่างจะเป็นเขื่อนมูลบน หรือตะวันสาดแสง แล้วก็บ่อน้ำทิพย์ จุดชมวิว รอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขา และข้างบนจะมีพระพุทธชินราชจำลองอยู่
สิบเมตร
แต่ต้องขึ้นไปบนข้างบนยอดเขาเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะคะ เปิดเก้า เอ้ย เปิด เปิดแปดโมง ปิดหกโมงเย็นนะคะ ขึ้นลง รอยเท้าไก่ใช่ปะ เนี่ย
ใช่
คืออันนี้ไก่เหยียบเองจริงๆใช่ไหม ตอนที่โบกปูนใช่ปะ
ใช่
<laughs> ตอนนี้เรา ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะคะ นิดนึง แล้วก็ ตรงนี้ ขึ้นต่อไปข้างบน เดี๋ยวถ้าทางลงอ่ะ น่าจะลงจากฝั่งโน้น มีบันไดตรงนั้นนะคะ เขาเดินบนลง ได้เห็นวิวอีกมุมนะคะ ไปต่อครับ
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร เจอศาลาวัดใจ วัดใจกันไป
มันไม่ลง ใครว่า นี่พี่ต๊อก ลงไปอีกรอบนึง เมื่อกี้แค่มาถึงตรง พี่ต๊อกบอกพี่ต๊อกก็เหนื่อยเหมือนกัน
ต่อให้พี่เถอะ
หรือต่อให้ค่ะ ไม่เหรอ เราจะได้แบบ จุดชมวิวจุดแรก ไม่มีสัญญาณ อะไร
ไปเลย จุดชมวิว ที่ระยะประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร
ตอนนี้ขึ้นมา เก้าสิบเก้า เมตรอะ ความสูง ว้าว สวย
โอ้
โอ้ เขื่อนอะไรนะ หายเหนื่อยเลยไหม มูลบนมูลบนใช่ใช่
เขื่อนอะไรนะ มูลบน
เขื่อนมูลบน
โอ้
น้ำน้อยเนาะเฮ้ย แล้วที่เขาเล่นน้ำกันตรงไหน อ๋อนี่ป่ะนี่นี่แถวนี้ฝั่งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นท่าเรือนี่จริงอ๋อใช่ป่ะ
โอ้
ที่มียื่นยื่นน้ำน้อยเนาะ โอ้ นี่เราขึ้นมาอยู่จุดชมวิวอันแรกนะคะ เมื่อกี้ไปดูวิวมาละ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นค่ะ แล้วก็ทะลุก้อนหินใหญ่ๆขึ้นไปนะคะ จะเป็นลานพระพุทธชินราช ไปกันค่ะ
อืม
เราเข้าไปรอบวัด อิทธิบาทอะไรนะอิทธิบาทสี่อะไร
อริยสัจสี่
อะไร อ๋อนี่ไง อ๋อไม่ อ๋อเป็นรูปหัวใจเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมรูปหัวใจ รูปหัวใจนะคะ ลมเย็นมากค่ะเย็นมากเลยค่ะเย็นเจี๊ยบ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ เขียนคำว่า คืออริยสัจสี่ใช่ไหมคะก็มีรูปสร้าง ใต้ก้อนหินนี้นะคะ อันนี้เราขึ้นมาถึงตรง จากลอดใต้อุโมงค์ก้อนหินมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ไปดูจุดชมวิวฝั่งโน้นกันนะคะ ลานพระพุทธชินราช อืมตรงนี้แบบว่าด้านนี้จะบังลมพอดี อ๋อ ตั้งมาตั้งหิน ที่วางศิลาฤกษ์เจดีย์ศรีจอมทอง พระพุทธชินราช รอยพระพุทธบาทจุดชมวิว นี่น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท
อืม รอยพระพุทธบาทนี่
นี่ไง นี่ไงรอยพระพุทธบาท นี่นะคะรอยพระพุทธบาท อยู่บนยอด ยอดเขาจอมทองนะคะ เป็นพระพุทธบาทเบื้องซ้ายตามที่อ่านจากทางป้ายนะคะ อ๋อ นี่ไง เราขึ้นมาจากทางนู้น
อืม
อ๋อ สันเขา เป็นเหมือนยอดผาตัดเลย ทางนู้นก็เหมือนกัน โอ้โหภูเขาสีเหลืองมัน น่าจะเป็นกระชังเลี้ยงปลา เต็มเลย
อืม
นี่เป็นแบบชะง่อนหิน เนี่ย ก้อนหินตรงนั้นชะง่อนนั้นแบบ
สวย
เหมือนใช่เลยอ่ะ
เหมือนมีหัวไปอย่างนี้
องค์เหมือนที่ถ้ำนาคาไง
อืมอืมอืมใช่ใช่
แล้วก็แบบเหมือนกันทุกชะง่อนหินเลยนะที่เป็นแบบชะง่อนหินออกไปเนาะ
ใช่ใช่ ที่โผล่ออกมา
อันนั้นแบบที่เราเห็นอ่ะใช่ไหม
เข้าอ่ะใช่
อ๋อ นี่นะคะเราขึ้นมาถึงตรงพระพุทธเจ้าพระพุทธชินราชจำลองแล้วนะคะ เอ่อ นี่ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันค่ะ
วันนี้เรามาใครลี่
วันนี้เราพากับ มากับน้องจ
ไกด์กิตติมูศักดิ์จุแล้วก็เจอยู่นู่น
ไกด์กิติมศักดิ์ แล้วก็พี่เจค่ะ พี่เจเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ที่เป็น
พี่เจพาขึ้นมาเที่ยว
คือเป็นหัวลากเราเลยแหละ
<laughs> หัวลากใช่ไหม
ลากเราเข้าศาลา <laughs> พัก
<laughs> นั่งพักใช่ไหม พักก่อน โอ้ ถ้าใครมีโอกาสมานะ ขึ้นไม่ไม่สูงมากค่อยๆขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ที่นี่สวยดีเนาะ
มาแป๊บนึงก็ถึงละ เดี๋ยวไหว้พระก่อน
ท่านจะไม่ขึ้นต่อไง
หรอ
ใช่แล้วก็เลยบอกว่า
แต่คืนนี้มันคือบนยอดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อะไร แล้วก็เดินลงเขาบอกท่านเดินลงไปทางไหน
เดี๋ยวเราเดินลงอีกทางนึงนะคะ ไม่ต้องเดินทางเก่า มีทางลงอีกฝั่งหนึ่ง ได้ดูวิวอีกด้านหนึ่ง
ป่าไผ่
ใช่แล้ว อันนี้เป็น ศิลาฤกษ์นะคะ เจดีย์สีจอมทองในอนาคตจะสร้างเป็นพระเจดีย์แบบที่เห็นในรูปนะคะ ที่วางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ ประมาณการก่อสร้างประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่จะสร้างในอนาคต ไปกันต่อค่ะ
โอ้
อ่ะพี่พี่อยู่นี่เดี๋ยวแวบแวบไปดูแป๊บได้ค่ะคุณไกด์
คุณไกด์
จุดชมวิว อ่าจูอยู่ไหม ลงเขาอีกด้านหนึ่งนะคะไป โอ้ต้นต้นไม้นี้กิ่งไม้ดูเนี้ย
อืม
สี่เหลี่ยมเลย อ๋อนี่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งไป มานาเวล โหยาดมจึกมากเลย
ต้นไผ่บัง
อันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนไฟป่าไหมทุกตรงนั้นอะ
เนาะ
วันนั้นที่ที่จูให้พี่ดูคลิปเมื่อคืนอะมันก็มีไฟ
เนาะ
น่าจะไฟป่าแล้ว
อืมเออเนี่ยที่พี่จูบอกว่ามันมีข่าวใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่อ่ะเนี่ย นี่ไงสี่ สี่เหลี่ยมเห็นไหม เนี่ยใช่
นี่ อืม
เป็นเลยค่ะคำนี้ด้วย
เออเป็นที่นั่ง
นั่งไหม ทั้งลงเขาแล้วจ้าไป ลงอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องต้องลงค่ะต้องลงเลย
นี่ใส่แว่นปุ๊บต้นไผ่เป็นสีเขียวเลยจ้ะ
ดีจัง
เออเนี่ยถอดมาเป็นสีเหลือง
นี่มันเขียวพี่โช
ไม่ตรงเมื่อกี้อะ
อ๋อ
มันแบบเขียวขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็เขียว
พอถอดแว่นมันเหลือง
อ๋อใช่
โอ้ทางนี้จะชันกว่านี้ไง
เย็นดี
แต่อันนั้นมันมีขั้นบันไดไหมไม่มีเนาะ มา แล้วก็ใบไผ่มันก็ปกคลุมมันก็จะลื่น แล้วก็ดินมันก็จะร่วนๆระวังลื่นด้วย บันไดมันจะแคบแหละ
อืม
อืม เออบันไดแคบจริงๆ แต่ก็คล้ายๆสองเนาะบันได <laughs> มันจุดมันจุด โอ้มันเป็นไม้ไผ่ผสมเหล็ก แล้วตรงนี้ก็สวย เนี่ย เนี่ย นี่ไปนั่งตรงนั้นไปก่อนเราไปนั่งนี้นะ อ๋อเอ็นมา
อ๋อ
เปลี่ยนใช้เวลามันมันใช้อยู่แล้วแหละหมายถึงว่าแบบ โอ้โหอันนี้ก็สวย คนอาจจะแบบ แบบเอามาตั้งใช่ว่า ดูดิเป็นชั้นชั้นหินจริงๆอะเนี่ยชั้น ตอนนี้นะคะเนี่ยเป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆหินศิลาแลงแต่อ่ะเราเรียกกันเองนะว่าหินสีชมพู นี่นะคะเป็นชั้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 นเหมือนแบบ เหมือนเอามา วางซ้อนกันเลยอะค่ะ อาจจะแบบสมัยก่อนอาจจะ ภูเขาสูงกว่านี้แล้วก็ หินแตกหินแยกเป็นชั้นชั้นชั้นนะคะ โอ้สวย
ตรงนี้เขียว ไม่เออจริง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 
โอ้โหเนี่ยเป็น
คือร่มกว่า
เป็นชั้นชั้นชั้น
อืม ใช้กว้างนะ คนตัวใหญ่อ่ะใช่ไหม
ดูความแก้วของ
อืม
ของบันได <laughs> เข้าของเขา
อ่ะเดิน
เดินดีๆด้วยเหรอระวังลื่นค่ะ เดินชาลีแชปลินเลย โอ้ระวังหัวด้วย
จ๊อบ
ครับ
ระวัง
ระวังหัว
รอบถ้ำไทย อ๋อข้างหน้าก็ถึงแล้ว
แต่เท้านี่โอเคนะเมื่อกี้นี่อื้อหือ โอ้โหให้หยุด
พี่ต้องบอกว่าให้หยุดใช่ไหม
ใช่
เราจะเอาไปใช้ถ่าย insert อ๋อ
ลงแล้ว ถึงสารพัน อันนี้มันคนละสาระต่างหากใช่ไหม เพราะว่านี้มัน ใช่ เรายังยังไม่คนจบกัน
อ๋อบางคนก็ขึ้นฝั่งนี้
ดูการลงบันไดแบบตะแคงใช่ไหม
ใช่
เนี่ย คือถ้าแบบเนี้ย อะไรนะ
คนละฝั่งที่ลงขวาตูลงซ้าย โอเค
อันนี้ลงมาแล้วก็เมื่อกี้ที่เราขึ้นคือตรงนี้
ใช่ใช่แต่ยังไม่สุดเดี๋ยวเราต้องลงมาให้สุด
อ๋อลงมาให้สุดเดียว
อันนี้คือตกสอง
ป้ายสีน้ำเงินอ่ะ
เออ ก็ส่วนใหญ่เขาก็เน้นให้ขึ้นอย่างนี้แหละ
ใช่เนี่ยบันไดทีนี้ทางลงไปแล้วแต่ถ้ามีคนแนะนำก็
ตรง นี่น่าจะเป็นต้นสลัดไดมั้งเนี่ย
พื้นที่พุทธอุทยานวัดเขาจอมทอง
อ่า
อันนี้ที่ทางขึ้นเมื่อกี้
ต่อแล้วที่ต่อตรงนั้น มันก็ต่อขึ้นไปจนแบบอีกครึ่งหนึ่งอะไร อยู่ที่ว่าเราจะขึ้นไปต่อบนยอดไหน
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
<laughs> ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ก็ความสูงที่เดินขึ้นไปก็ประมาณร้อยห้าสิบเมตร ประมาณนั้นใช่ไหมคะพี่ต๊อก อ่า เนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดเมตร
ความชัน
อ่า ความชันนั่นแหละความตามเกณฑ์จากจุดนี้นะคะ เออ ก็ชิวๆเดินเล่นเดินอะไรใช่
ได้ระยะรวมเท่าไหร่
ระยะรวม อ่า หนึ่งจุดหกสาม
เออใกล้เคียงของเรา
เดินวนไปวนมาข้างบน
หนึ่งจุดหกสี่กิโล
อ่า ก็มีพระให้ไหว้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ ที่วัด อ่า วัด วัด วัดเขาจอมทองนะคะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครมีโอกาสก็แวะมาทำบุญไหว้พระมาเที่ยวชมวิวได้นะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna.